ถามปุ๊บตอบปั๊บเรื่องปุ๋ยตอบไววันนี้เสนอคำถามที่ว่าถ้าใช้ปุ๋ยน้ำครบสูตรของ Join&Coin จำเป็นต้องใช้สารจับใบไหมผมตอบได้ตรงนี้เลยนะครับว่าใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ถ้ามีก็ใช้ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับเพราะว่าปุ๋ยน้ำของ Join&Coin เนี่ยนอกจากธาตุอาหารแล้วเขายังมีส่วนผสมในเรื่องของคีเลตแล้วก็มีส่วนผสมของสารจับใบอยู่แล้วก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมไม่ได้ใช้ครับผมไม่ได้ใช้สารจับใบผมจะใช้สารจับใบตอนที่ผมจะฉีดพ่นวิวเรียเมทาไลเซียมที่เอาไว้ไล่พวกแมลงหรือน้ำส้มควันไม้อะไรพวกนี้นั่นแหละผมจะใช้สารจับใบแต่ถ้าเกิดเป็นปุ๋ยน้ำของ Join&Coin นะครับไม่ต้องใช้สารจับใบก็ได้โดยเฉพาะถ้าเกิดเราใช้ร่วมกับฮิวอยู่แล้วไม่จำเป็นเลยครับเรื่องของสารจับใบนอกจากนี้นะครับสิ่งที่ผมทดลองมานะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆใช้สารจับใบเนี่ยเพื่อนๆจะต้องตวงให้เป๊ะมากที่สุดนะฮะเท่าที่จะเป๊ะได้ตัวนี้ ห้าซีซี ก็ต้อง ห้าซีซี ตัวนี้ สิบซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรก็ต้อง สิบซีซี นะครับจะเผื่อไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยมีสารจับใบอยู่แล้วถ้าเกิดใช้ควบคู่กับฮิวก็จะมีสารจับใบเพิ่มขึ้นไปอีกและถ้าเกิดเพื่อนๆใส่สารจับใบเข้าไปอีกนั่นแปลว่าปุ๋ยของเราเนี่ยมันจะไปจับอยู่ใต้ใบมากถึงมากที่สุดเพราะฉะนั้นความเป๊ะมันจึงต้องเป๊ะมากที่สุดไม่อย่างนั้นแล้วมันจะเกิดอาการใบไหม้ถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยมากเกินไปอันนี้ประสบการณ์ของผมนะครับผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ตวงปุ๋ยน้ำแบบเป๊ะๆขนาดนั้นพอผมใส่สารจับใบปุ๊บฉีดพ่นเข้าไปมันจะมีบางใบที่เป็นใบอ่อนเนี่ยมันเกิดช้ำไหม้ขึ้นมาครับเพราะว่าความที่เราไม่ได้ตวงเป๊ะมันก็เลยส่งผลทำให้ปุ๋ยน้ำที่ผมผสมเนี่ยมันเข้มข้นมากเกินไปประกอบกับสารจับใบที่จับอย่างแน่นเหนียวมันก็เลยส่งผลทำให้ปุ๋ยที่เราฉีดเนี่ยมันมีปริมาณที่เกินก็เลยทำให้ใบไหม้มันไม่ได้ไหม้เพราะสารจับใบนะครับแต่มันไหม้เพราะเราไม่ได้เป๊ะในเรื่องของการตวงถ้าเกิดเพื่อนๆเป๊ะในการตวงเพื่อนๆก็สามารถใช้สารจับใบได้ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ในส่วนผสมเหล่านี้มันมีเพียงพอแล้วครับในเรื่องของการจับใบดังนั้นหัวข้อนี้ผมก็เลยตอบกับเพื่อนๆไม่ได้ครับว่าควรใช้หรือไม่ควรใช้สำหรับส่วนตัวของผมเองผมไม่ได้ใช้กับสารจับใบเพราะผมไม่ได้ตวงเป๊ะอีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้เพราะทั้ง สามศูนย์หนึ่ง หรือ F พัด พัด หนึ่ง พัด สอง หรือตัวฮิวเองมันมีสารจับใบอยู่แล้วแล้วผมก็ใช้ควบคู่กับฮิวด้วยซึ่งฮิวเนี่ยจะเป็นตัวเคลือบต้นไม้อยู่แล้วมันก็จะเข้าไปปรับสภาพน้ำให้มันมีโมเลกุลที่เล็กลงเข้าไปเคลือบในต้นไม้ได้มันก็กลายเป็นสารจับใบโดยปริยายผมก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้สารจับใบให้มันเปลืองตังค์มากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองครับที่ผมตอบไปมันคือการตอบคำถามแบบคร่าวๆถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือเข้ามาในไลน์แอดเข้ามาใน YouTube ของผมหรือจะเข้ามาในเว็บไซต์ BurinOnline.org ผมได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดไว้ในเว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้วครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ